ครับอ่า
เอาซันเร็วเลยซันอ่ะ one two three
two happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you
มันยาวไป
ขอบคุณมากครับ
หายไวๆนะคะหายไวๆนะคะ
อวยพรแม่อวยพรหน่อย
เอาอวยพร
คุณแม่อวยพรหน่อยครับ
แม่อวยพรลูกหน่อย
สักนิดนึง
แม่เขินแม่เขิน
โอเคไม่เป็นไรครับ
อ่ะเอาตัวแทน FC อ่ะ
อ่า
อ่ะ
มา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 เพื่อเพื่อ
มา อ่ะอ่ะมาเหมือนกันแหละแม่เล็กแม่แหม่มแม่สอนมาเลยอ่ะพี่หนูไม่หนูเอา
พี่หนูไม่เอา เอาเอาเอาแม่
ให้พี่เล็กให้แม่เล็กเลย
เล็กเลยพี่หนูไม่เอา
ครับ
แม่ไหนแม่ไหน
แม่เล็กแม่เล็ก
แม่เล็กแม่เล็ก
ขอให้น้องบอสมีความสุขไม่มีความทุกข์ตลอดไป
โอ
อ่า
้
อ่ะอีกคน
ขอบคุณครับ
น้อยไปน้อยไป
แม่ขอให้หมูสู้ๆนะคะ
อีกสักคนได้ไหมอีกสักคนได้ไหมสั้นมาอีกสักคนอีกสักคน อีกสักคน
น้องบอสครับ แม่ขอให้หนูมีความสุขมาก ๆ คิดอะไรก็ขอให้
อย่าร้องอย่าร้อง
สมหวังทุกอย่างนะคะ แม่จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปค่ะ
ว้าว
อ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้นบ้างอ่ะ
เอาพร้อมกันสุดท้ายมา
ฝั่งฝั่งนู้นบ้างเอา
ไอ้สักคนหนึ่งสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งพี่อาร์ตสักคนหนึ่ง.